น้องพีสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องพีสบายดีไหม น้องพีสบายดีไหมครับ โอเค เมื่อเช้าใครมาส่งน้องพีแม่หรือพ่อ แม่ แม่ครับ ครับ อืม วันนี้ครูจะพาน้องพีมาเรียนเกี่ยวกับสัญลักษณ์จราจร เมื่อเช้าน้องพีได้ติดไฟแดงไหม อืม น้องพีเห็นไฟแดงไหมลูก ครับ อืม อ่าครูจะพาน้องพีมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์จราจร ที่น้องพีเห็น เวลาพ่อกับแม่น้องพีพาขับรถ <laughs> เวลาพ่อกับแม่น้องพีพาขับรถ ตามถนนน้องพีเห็นไฟแดงไหมลูก ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเหลืองเห็นไหม ครับ โอเค เห็น อืม นี่ อันนี้คือ สัญญาณไฟจราจร ครับ สัญญาณไฟจราจร อันนี้คือไฟ ไฟ ไฟแดง ไฟแดง เออ นี่คือไฟแดง ถ้าไฟแดง สีแดงเป็นสีที่แจ้งให้ผู้ใช้ถนนหยุดรถ หรือห้ามผ่านเตรียมหยุดรถ ก็คือ ถ้าสมมติว่าน้องน้องพีขับรถไปกับแม่ และน้องพีเห็นสัญญาณไฟสีแดง น้องพีก็บอกให้แม่หยุดรถ เข้าใจไหมครับ ครับ อืม ต่อไป อันนี้สีเหลือง สัญญาณไฟจราจรสีเหลือง สีเหลืองเป็นสัญสัญญาณแจ้งเตือนให้รถชะลอความเร็วเพื่อเตรียมหยุดรถ ก็คือถ้าน้องพีเห็นไฟสีเหลืองอยู่ <laughs> ถ้าน้องพีเห็นไฟสีเหลืองให้น้องพีเตรียมชะลอรถความเร็วก็เตรียมหยุดรถเลยนะ อันนี้คือ สีเขียว ครับ น้องพีวางกระดาษด้วยลูก นี่ สีเขียว เห็นไหมอ่า นี่คือสัญญาณไฟจราจรสีเขียวเป็นสัญญาณที่ปล่อยให้รถหรือคนผ่านไปได้ ก็คือถ้าเราเห็นไฟจราจรเป็นสีเขียวเราสามารถขับรถผ่านไปได้ อืม อันต่อไป อันนี้คือ ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย ไหนทางซ้ายอยู่ไหน อันนี้ซ้ายเลย ซ้าย เออซ้ายอยู่นี่ เออที่เก่งมาก อันนี้คือป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย ถ้าเราเห็นป้ายที่มันมีลูกศรชี้ไปทางซ้ายแล้วมีขีดแบบนี้ ห้ามเลี้ยวซ้ายนะพี่ห้ามไปเลยนะ โอเคไหมครับ โอเค โอเค เออ เก่งมาก ต่อไป โอ้ <laughs> ต่อไป ป้ายห้ามเลี้ยวขวาไหนทางขวาอยู่ไหน เออ เก่งมาก เนี่ยห้ามเลี้ยวขวา ถ้าน้องพีเห็นลูกศรชี้ไปทางขวา ขวามือน้องพีไหนขวามือ เออ เก่งมาก และมีขีดกากบาทแบบนี้ หรือมีขีดลายแบบนี้ ให้น้องพีห้ามเลี้ยว ห้ามเลี้ยวขวา โอเคไหมครับ โอเคไหม โอเค ต่อไป นี่นี่คือป้ายหยุด หยุด <laughs> ถ้าน้องพีเดินไปหรือว่าน้องพีขับรถไป แล้วมันมีป้ายแบบนี้ให้น้องพีหยุดรถก่อนแล้วก็ดูรถซ้ายขวา แล้วค่อยไปได้ถ้าไม่มีรถโอเคไหมครับ ครับอืม นี่ครับ ป้ายต่อไป ป้าย ห้ามใช้เสียง ห้ามใช้เสียง เออห้ามใช้เสียง นี่คือเสียงแตรรถห้ามใช้เสียง นี่ อันนี้คือป้ายให้ตรงไป ตรงไป อืมเก่งมาก ดูไว้นะนี่คือป้ายให้ตรงไปนะ นี่ ครับ นี่ ต่อไหนทางซ้ายน้องพีอยู่ไหน ซ้ายมือน้องพีอยู่ไหนเฮ้ยใช่เหรอ <laughs> ไหนในซ้ายมือน้องพีอยู่ไหนเออเก่งมากในซ้ายมือ นี่คือป้ายให้เลี้ยวซ้าย ฮะ เออ โอเค ต่อไป อันสุดท้ายแล้ว อันนี้คือป้ายให้เลี้ยวขวาไหนขวามือน้องพีอืมเก่งมาก อ่าต่อไปคือจะให้น้องพีชี้ อืม เนี่ยครูจะวาง ครับ อันนี้คือ ครูจะสาธิตให้น้องพีดูอันนี้คือป้าย ให้เลี้ยวขวาไหนขวามือ ขวามือน้องพีอยู่ไหน อืมใช่เหรอใช่เหรอไหนขวามือขวามืออยู่ฝั่งนี้ นี่ขวามือขวามือน้องพีอยู่ฝั่งนี้ลูกขวามืออันนี้คือป้ายนี่อันนี้คือ อันนี้คือป้ายให้เลี้ยวขวา นี่ป้ายให้เลี้ยวขวา อืมต่อไป ถ้ามีแบบนี้ขีดตรงกลางว่าห้ามเลี้ยวขวาใช่ไหม ทีนี้ครูบอกว่า ให้น้องพีชี้คำว่าป้ายให้เลี้ยวขวา ไหนสองป้ายนี้อันไหนให้เลี้ยวขวา อืมนี่ ใช่ไหม เออเก่งมาก เก่งมากครับโอเคไหมเข้าใจไหมครับโอเคไหม โอเคครับ อืมอ่า อันนี้คือป้าย ห้ามใช้เสียง อันนี้คือป้ายที่บอกว่าให้ตรงไป อ่าน้องพีดูอันนี้คือน้องพีมองกระดาษลูกมองกระดาษโอเคน้องพีมองกระดาษนี่อันนี้คือบอกว่าห้ามใช้เสียง อันนี้คือบอกให้ตรงไป ตรงไป โอเคแล้วครูถามน้องน้องน้องพีว่าป้ายไหนบอกว่าห้ามใช้เสียง ไหนสองอันนี้อันไหนห้ามใช้เสียงน้องพีมองกระดาษลูก น้องพีมองกระดาษนี่นี่นี่ อันไหนบอกว่าห้ามใช้เสียง นะใช่เหรอนี่ดูดีๆนี่ดูดีๆอันนี้มันบอกว่าให้ตรงไป อันนี้บอกว่าห้ามใช้เสียง อ่ะครูถามว่าป้ายไหนบอกว่าห้ามใช้เสียง อันนี้ อันไหน อันไหนลูกเอาเอาขึ้นมาขึ้นมา อันไหนอันไหน เออเก่งมากอันนี้คือห้ามใช้เสียง ต่อไป อืม โอเค อันนี้สีเขียวไฟเขียว ไฟเขียว อันนี้ไฟ ไฟแดง อ่ะ ครูจะให้น้องพี ไฟไฟแดงคือให้หยุดรถ จำได้ไหมจำ จำโอเคจำจำไฟแดงไฟแดงคือให้หยุดรถไฟเหลืองไฟเหลืองคือให้ชะลอรถไฟเขียว ไฟเขียวคืออะไรให้รถไปได้ใช่ไหมโอเคครูจะถามน้องพีว่า ไฟแดงเนี่ยไฟแดงเนี่ยให้รถหยุดใช่ไหมถ้าใช่น้องพีทำแบบนี้เออเก่งมาก ต่อไป เหลือสองไฟแล้ว อ่าไฟเขียวไฟเขียวนี่ไฟเขียวไฟเขียวคือให้รถไปได้ใช่ไหม ถ้าเออใช่ใช่เก่งมาก ถ้าไฟสุดท้ายแล้ว ไฟเหลืองไฟเหลืองคือให้รถชะลอรถความเร็วใช่ไหมใช่ไหมครับเออใช่เออใช่ไหมถ้าใช่ทำแบบนี้ เออเก่งมากน้องพีเก่งมากลูก โอเค น้องพีก็ เรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรกับป้ายสัญลักษณ์จราจรเสร็จแล้ว น้องพีทำได้เก่งมากเลยครับต่อไปเดี๋ยวครูขออนุญาตเก็บ ป้ายก่อน ฮะ โอเค <laughs> น้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งน้องพีน้องพีจำได้ไหมว่าอ่ะไหนทางขวามือน้องพี ขวามืออยู่ไหน ขวามือขวามืออยู่ไหนลูก นี่ขวามือขวามืออยู่ฝั่งนี้ โอ้ยอันนี้คือ ซ้ายมือใช่ไหมครับ โอเคน้องพีเรียนรู้ ทางขวามือซ้ายมือเสร็จแล้วน้องพีเก่งมากเลยปรบมือตัวเองหน่อยเร็ว เฮ้ อ่าโอเค วันนี้ครูก็ จบการสอนเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ น้องพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ